สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับเฮียต๊อดพารวยเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมไม่ได้มาตามคำขอจากใครๆนะครับผมมาตามใจตัวเองนะครับผมวันนี้ผมเห็นจากรีวิว Facebook YouTube กันทั่วเลยครับเกมนี้ ชื่อเกม Robin Hood นะครับ วันนี้ผมเอาทุนมาสามหมื่นนะครับผม แต่ผมแอบไปเล่นบาคาร่ามาผมก็เลยต่อทุนได้อีกสามหมื่นเป็นหกหมื่นพอดีนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ผมจะเริ่ม bet สองร้อยละกันนะครับผมงานนี้ จะล่วงหรือเปล่าครับ ไปครับผมห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับผม ผมไม่เคยเล่นนะครับเกมนี้ผมจะลองดูครับผม เตอร์ อยากรู้ว่าเข้า free game มันจะเป็นยังไงนะครับ ไปครับแปดร้อยบาทครับผู้ชม นะครับ แตกหน่อยครับแตกหน่อย เอาครับผม ร้อยหกสิบบาทนะครับ อืมอีกตัวเดียวไม่รู้จะเป็นไงครับผมวายนะครับ มีเฮแน่นอนครับ ขอช็อตโหดๆหน่อยครับงานนี้ ขอกำไรเล็กๆน้อยๆครับผมตอนนี้ผมเล่นประมาณช่วงตีสามสี่นาทีนะครับผม กำไรเล็กๆน้อยๆผมก็จะนอนแล้วนะครับ อย่างเงียบสิครับใจคอไม่ดีเลยครับ ไปครับผม เร่งเครื่องครับผมงานนี้ สองร้อยบาทครับ ลองเข้าฟรีเกมดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเอาครับ scatter อีกหนึ่งตัวครับผู้ชม ลงมายุดยุดเออสวยงามงานนี้โอ้โห อืมสิบ free spin นะครับผู้ชม ไปครับผม โอ้เงียบเลยครับผมว่าวยาวๆครับงานนี้ อึดใจนิดหน่อยครับผมวายค้างหรือเปล่าครับ วายค้างครับโอ้โหไปต่อครับผม ไปครับสี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับผม ไปครับผมวายเต็มขนาดนี้ครับอือหือเน้นๆครับดอกนี้ ดูครับเราจะจบกันที่เท่าไหร่นะครับผม สามพันหกนะครับผมเรากันนี้เรามีกำไร หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ บาทนะครับผม ไปกันต่อครับผมงานนี้ ไปให้สุดนะครับผม ขอค่ากาแฟก็พอนะครับผมตอนนี้เลยแล้วมั้งครับค่ากาแฟ scatter จะเข้าอีกไหมครับเราต้องไปติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ นะครับร้อยหกสิบบาทนะครับ สองร้อยสี่สิบ มาอีกครับ สามร้อยยี่สิบบาทนะครับ ไปครับผม โอ้ย กำไรแล้วเลิก ช็อตปังปุริเย่หน่อยครับ พันสี่บาทนะ แปดร้อยครับ พันหกบาทนะครับ อืมอีกตัวเดียว ใจร้ายจังเลย ไปแบบรวดเร็วนะครับผม ตอนนี้ดึกแล้วครับผมง่วงมาก กำไรครับผม สี่ร้อยบาท ขอห้าหมื่นคืนก็พอละ ไม่รู้จะถึงไหมครับงั้น บาทครับผม อืม โอ้โหอีกตัวเดียวครับ ไม่ตื่นเต้นเลยครับไม่ตื่นเต้นเลย ขอช็อตตื่นเต้นหน่อย เงียบจัดจัด มาอีกตัวครับมาอีกตัวครับ โอ้โห งานนี้เหนียวจัดจัด หลอกเราอีกแล้วครับผู้ชม โอ้โหสองพันสองครับผมงานนี้ขอห้าพันสี่พัน ก็พอแล้วครับผมกำไรเล็กๆน้อยๆร้อยครับผม ไปครับผม รางวัลรวมนะครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ไปอีกครั้งหนึ่งครับหยุดหยุดหยุด หน้าหน้าหน้าสีม่วงมาหน่อย อะไรหน้าใครมาเนี่ย เจ็ดร้อยบาทนะครับผม แตกยากแตกเย็นจังมาหน่อยครับผมอย่าให้เล่นรอนานนะครับ ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย ไม่ลงเลย หลายครั้งแล้วเนี่ย ชอบให้รอนาน สองตัวอีกแล้วผู้ชม มาหน่อยครับมาหน่อย เลยสี่ร้อยบาท โอ้โหเหลือสามหมื่นแล้วผู้ชม พันสี่ อันนี้เท่าทุนแล้วนะครับผม อันนี้กำไรแค่พันสามร้อยหกสิบบาทเอง เราควรพอนะครับจังหวะนี้ แต่ผมไม่พอนะครับผมไปต่อนะครับผู้ชมที่ดูควรพอนะครับ กำไรแล้วหยุดทันทีนะครับ ผมต้องไปให้สุดครับ เพิ่มเบ็ดเป็นเบ็ดหนึ่งพันบาทเลยนะครับผู้ชม ทุนสามหมื่นฮอลลีวูดทำฮิตหรือเปล่า ไปอีกนิดนึงครับอีกนิดนึง ลงมาหน่อยลงมาหน่อย เงียบจัดจัด ปั่นกันยาวๆครับผม มาขอเกมมาได้นะครับผมอยากให้ผมเล่นเกมอะไรผมจะ ไปทุกเกมนะครับผม วันนี้ผมก็เล่นไปเกมตามพวกรีวิวกันเขารีวิวกันเยอะมาก ก็ลองเล่นดู เห็นแตกกันจังก็อยากจะลองเล่นดูครับหาอะไรใหม่ๆ อีกตัวเดียว แตกยากจริงครับเกมนี้ แต่เราไม่ท้อนะครับเราไปต่อครับ ไปครับผมจะฟรีเกมหมุนสามครั้ง เนี่ยจัดจัดแปดร้อยบาท ต้องให้ได้ต้องให้ได้เร่งครับงานนี้ ห้าพันบาทโอ้โห เนี่ยจัดเลยครับ ไม่สนุกเลยแบบนี้ มาอีกครั้งหนึ่งครับสี่พันหก เข้าฟรีข้างในอีก อร่อยเลยครับงานนี้ มันเป็นตัว วาย นะครับเป็นตัวนี้โอ้โหเจ็ดพันแปดนะครับ อีกดีอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งขอแจมๆมาอีกครับผมเพิ่ม free spin ไปอีกครับ เนี่ยครับเพิ่มบอกอีกหนึ่งฟรีนะครับผม อาลุยเจาะเลยครับงานนี้สี่ โอ้ หมื่นสองแล้วผู้ชม ไปอีกทีครับผม โอ้โห งานนี้อร่อยเลยครับผม ตอนนี้เรามีห้าหมื่นสามแล้วครับผมเราควรพอนะครับจังหวะนี้ กำไรนอนๆครับผมดอกนี้เน้นๆครับ โอเคครับผู้ชม ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ